วันนี้เราถึงไร่นะคะ ตั้งใจรักค่ะ เดี๋ยวเราจะพาอิงฟ้ากับอลิสมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาติดต่อตรงที่เคาน์เตอร์ข้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เด็กๆก็ได้อุปกรณ์แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราตามน้องอิงฟ้าน้องอลิสไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราตามไปค่ะ ค่ะ
มันยังสวยอยู่
ค่ะได้ค่ะลูก
แต่มันลูกเล็ก
ค่ะ
แดงฉ่ำเลยอะ
ไปแล้วทุกคนนี้ ไปเลยค่ะ
อยากไปข้างในอะ
ได้เลยค่ะ
ทุกคนได้สตรอเบอรี่มาเยอะมากเลย
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูน้องอิงฟ้าตัดกันต่อค่ะ เอาหมวกขึ้นอีกหน่อยลูก โอเคค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะพี่อิงฟ้ากำลังเดินหาอยู่ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ ค่ะ
นี่ทุกคนมีอีกลูกนึงเป็นสีแดง เอาวางกลับก่อน
ปิ้งหล่นแล้ว
ตัวนี้
ปิ้งลูกนั้นเน่าปะลูกพี่แดงนั่นน่ะในตะกร้า
ฮะไหน
นั่นน่ะตรงกลาง
นี่เหรอ นี่ไงมันแค่
เอามาชิมเองก็ได้นะคะ
มันเยอะเฉยๆ
โอ้ มันเน่าปะคะ
น่าจะไม่นะ
คนน้องอลิตามมา
อาลิสมาดูนี่สิ ถูกมากเลย
แม่มัน
มันแดงหมดเลยทุกคนมันไม่ค่อยมีแบบขาวเลย
ค่ะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ทุกคนดูไลใหญ่มากค่ะ ทุกคนดูข้างหลังมีดอก มีกังหันด้วยค่ะ ทุกคน นี่น้องลิค่ะ
ของหนูเจอแต่ลูกแดง
อ๋อนี่ได้ไหมคะ
หนูหาอยู่
ไม่อยากได้อันนี้มาก
น้องเล็กคะ ระวังมือนะคะระวังมือนะคะ
ของหนูต้องเอาไปกินเลย
เดี๋ยวไปล้างเลย น้องอลิกำลังตัดอยู่
เอาไปกินเลยนะ
แม่หนูก็เหมือนกันหนูกินเลยบางลูก
โอเคค่ะ
เพราะหนูลูกมีสีแดง
โอเค
ลูกนี้กับผักแดงตัวเลย
นั่นแหละค่ะนั่นแหละตัดอย่างนั้นแล้วลูกมันจะไม่เน่า
แล้วอันไหนสวยก่อน
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ลูกนี้ก็สวยนี่วาง ดูดิดูดิดูดิมาตัด โอเค
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
โอเคค่ะใส่เลยค่ะ สวยทั้งนั้นเลยค่ะพวงนี้นี่ น้องอลิสตัดแล้ว
แม่นี้ไม่ได้มันมีดำๆอยู่
โอเคค่ะมีดำๆอยู่วางไว้ก่อนค่ะ
อันนี้หนูจะไม่ให้หนูอันนี้
วางใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้ค่ะริมๆแล้วเดี๋ยวไปบอกคุณน้าเขาว่ามันดำๆโอเคค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูเอาอันนี้ให้นกกิน
โอเคค่ะ
ให้มันกินบ้างว่านกอ่ะมันหิว
อันนี้ดำไหมคะ ตัดค่ะโอเคตัดสีขาวๆแดงๆก็ตัดได้นะคะ
ก็เขาเด็ก
ตัดได้หมดเลย
เอาลูกเล็กมากเลยทุกคน
ไม่เอาไม่ใช่ค่ะลูกเล็กไม่ได้ค่ะเอาลูกอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้
โอเคค่ะเก่งค่ะเอาได้อีก2ลูกนั่นนะ
สตรอเบอรี่เน่าทุกคน สีดำๆนะ
โอเคค่ะ พอหรือยังคะพอแล้วมั้งคะ
ยังค่ะ ทุกคนตอนนี้เรา ฉีดลูกแดงเต็มตะกร้าเลยทุกคนแล้วเราต้องไปหาสีขาวกัน
โอเค เจอยังคะสีแดงสีขาว เจอแล้วเรียกแม่ด้วยนะ ตั้งเจอแล้วนะคะทุกคนค่ะ เอาค่ะพี่อิงเจอยัง
อุ้ยทุกคนเราตัดผิดอะตัดดอกไม้เขาออกมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปล้างตรงไหนอะ
ไม่รู้ค่ะ
ทุกคนถ่ายเราหน่อยแม่ถ่ายเราหน่อยทุกคนดูรองเท้าเราหน่อย
แม่หนูลูกนี้ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะไหนดูโชว์ใหม่นะนี่ลูกนี้ใหญ่มากเลย
อลิสของฉันหน่อย
ดูดิคะ ว้าวเลยลูกใหญ่กันหมดเลยค่ะไปค่ะเราไปจ่ายเงินกันค่ะ
ไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเท่าไหร่นะคะทุกคนพี่ เอาหมวกขึ้นหน่อยนึงแล้วมายืนข้างพี่อิง โอเค เอา
นี่นะคะทุกคนเราได้เก็บสตรอเบอรี่ของเราเสร็จหมดแล้วนะคะ อย่าลืมสตรอเบอรี่หล่น
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย